สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ กะมื้อนี้กะเชียงยาพาเลาะกะตามต่อครับ ลาวพัฒนาครับ มื้อนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนา ก็ชุดนี้ก็เป็นของปู่578นะครับ ชุดของปู่578 ชุดที่แรกเพิ่นก็เข้าครับ ชุดที่แล้วนะครับเนาะ งวดวันจันทร์ที่แล้วของปู่ก็แตกสะแตกซ่ายครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับ งวดนี้ตามต่อนะครับเนาะ ครับ วันที่นี่ตามต่อของปู่578นะครับเด้อ ก็ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา พัฒนาครับ ครับ ก็งวดวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 เนาะครับ 5/7/66 นะครับ ครับ เป็นงวดวันที่ 5 เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ปู่เพิ่นให้มากะวิ่งรูดแล้วครับ เพิ่นบ่ให้ตัวเด่นตัวหยังมาครับ รูดอย่างเดียวครับ งวดที่แรกเพิ่นก็ ที่แล้วเพิ่นก็เข้าครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ รูดของปู่ครับ รูด รูดได้เด้อครับเด้อ เพิ่นให้รูดตัวเดียวครับ ครับ ก็รูดตัวเดียว 2 เนาะครับเนาะ ครับ 22 ครับ ก็เพิ่นให้หลัก 10 บน เพิ่นเป็นหลัก 10 บนเนาะครับเนาะ ครับ 10 ก็เป็นบนนะครับเนาะ บนล่างครับ หลัก 10 ของเพิ่นครับ หลัก 10 เพิ่นให้เป็นบนทั้ง ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับ ก็รูด 2 ของปู่ครับ ของปู่578 นะครับนี่ ครับ แสดงก็บ่ออกแล้วบัดนี้ ปู่578 นะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้ก็บ่หลายคู่ล่ะครับ ก็ตัวเดียวล่ะครับ ครับ รูดครับ รูดเนาะ ครับ รูด รูด 2 ครับ เพิ่นก็ให้มา ก็ 20 21 22 23 ฮอด 29 พุ้นล่ะครับ มีแต่ 2 หมดครับ ครับ ก็ 21 20 ไปจังซี่นะครับ 20 ครับ 21 ครับ 22 ครับ 21 22 ครับ เพิ่นให้รูดเนาะครับเนาะ ครับ 23 23 24 25 รูด 2 นะครับเนาะ 26 27 ครับ 28 ครับ เลข 3 ตัวปู่ 578 บ่มีครับ หลัก 10 เด้อครับเด้อ หลัก 10 ไปทั้งบนทั้งล่างหลัก 10 ครับ 27 28 ครับ 28 ครับ ก็รูด 2 เลยครับ ฮอด 9 พุ้นนะครับ ก็ 29 เนาะครับเนาะ 2 ครับ นี่ครับ เป็นเลขของปู่ 578 นะครับเด้อ ครับ ปู่ 578 นะครับ ครับ ขาแดงผมหมดเนาะ ขอโทษขออภัยครับ มันก็อยู่บ้านนอกครับ อยู่ไกลเสียเหลือเกินครับ ครับ นี่เป็นแนวทางของปู่ 578 นะครับเด้อ ครับ เพิ่นให้รูด 2 เลยครับ หลัก 10 บนไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับ หลัก 10 ลาวพัฒนาครับ วันที่ 5 กรกฎาคมแล้วครับ วันที่ 5 กรกฎาคมเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของปู่ 578 นะครับเด้อ นี่ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามครับ ครับ เลขปู่ 578 ครับ นำมาฝากเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีอยู่สองสำนักเนาะครับเนาะ สำนักหนึ่งก็หลานสาวเมืองนอกครับ ถ้ามักสำนักใดก็จัดเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับของหลานสาวเมืองนอกก็ได้ลงไปแล้วครับ ครับ อันนี้เป็นปู่ 578 ครับ สำหรับลาวเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ ครับ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขใหญ่ก็เอฟซีก็ถ่าอยู่เนาะครับเนาะ ครับ เซียงยาก็สิได้ลงให้อยู่ดอกครับ ตอนแลงๆ จักหน่อยครับ ครับ ก็มาแล้วล่ะครับ เลขเมืองนอกอิสราเอลเนาะครับเนาะ เลขลาวชุดเมื่อกี้นี่ก็เป็นเลขก็บ่เข้าครับ แต่ว่างวดที่ก่อนไปพุ้นก็เข้ามาตีตลอดครับ เลขลาว เลขอิสราเอลครับ เลขอิสราเอลครับ อันนี้เป็นเลขลาวครับ ลาวพัฒนานะครับเด้อ รูด 2 ครับ รูด 2 เลยครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ เซียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เซียงยาพาเลาะก็ขออวยพรให้เอฟซีสุขๆ หมานๆ นะครับเด้อ ครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเด้อครับเด้อ มื้อแลงนี่ครับ สวัสดีครับ